ผมนายปัญญาแววดีปศุสัตว์จังหวัดกระบี่ ด้วยองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่หนึ่งมิถุนายนของทุกปีเป็นวันดื่มนมโลก มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและรณรงค์ ให้ประเทศต่างๆให้ความสำคัญและสนับสนุนการบริโภคนมภายในประเทศ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์ได้จัดกิจกรรมวันดื่มนมโลกเป็นประจำต่อเนื่องทุกปี เพื่อรณรงค์การบริโภคนมในสังคมไทยเพิ่มขึ้นจากเดิม สิบแปด ลิตรต่อคนต่อปีเป็น ยี่สิบห้า ลิตรต่อคนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้แนวคิด
สร้างความสุขเสริมภูมิคุ้มกันดื่มนมทุกวันดื่มได้ทุกวัยบริโภคนมได้หลากหลายเมนูเย้